ค่ะเช้านี้ค่ะขอเอาใจคอกาแฟกันหน่อยนะคะ จะมีงานเกิดขึ้นนะคะ Thailand Coffee Fest ครั้งที่สองค่ะเขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้ว
กิน กินมาละ
วันนี้เขามาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ไปเดินไปหาเขากันวดอ
นี่กินมาละกินมาละ เช้าที่ตอนแรกเมื่อเช้าที่เราเราลืมสั่งกาแฟ
คุณ
แต่พอทราบวันนี้เนี่ยจะมีเทศกาล
นี่ไง
Coffee Fest เนี่ย น่าจะใหญ่ที่สุดใน เอ เอ ซี นะครับอรุณสวัสดิ์ครับทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณบิ๊กคุณทอมมี่แล้วก็คุณนุ่นนะคะ
ครับผม
นะครับคุณบิ๊ก
บิ๊กครับ
บิ๊ก
คุณบิ๊ก
ครับ
นุ่นคุณนุ่น
คุณนุ่นไม่ใช่ทอมมี่แน่นอน <laughs> นะและคุณทอมมี่นะครับอ่ะ
ทอมมี่ครับ
วันนี้ดีใจเพราะว่าเรามี coffee มาตั้งแต่เช้าเลย
ใช่เดี๋ยวต้องให้เราชิม
มาชงอะไรครับเช้านี้
เช้านี้จะมีทั้งหมด สอง เมนูครับ ก็คือ
ค่ะ
นะครับ
จะเป็นเมนูไฮไลท์ของงานปีนี้นะครับ คือเอสเปรสโซ่เย็นที่ชาวบ้านเราชาวไทยรู้จักกันดีนะครับ
ครับ
อืม
ส่วนอีกเมนูหนึ่งก็เป็นเมนูโบราณโบราณครับ เป็นกาแฟดริป เป็นกาแฟดำธรรมดานะครับ
ครับ เอาวันไหนก่อนดีเอาเอาเอสเปรสโซ่เย็นก่อนได้ไหมครับ
เอสเปรสโซ่เย็นก่อนเลยง่ายๆได้เลยครับ
เพราะว่าเราอยากจะดื่มเอง
ได้เลยครับคือเนื่องเนื่องเนื่องจากอุปกรณ์มันจะค่อนข้างเยอะนะครับเราเลยเตรียมมาจากที่ร้านแล้วเรียบร้อยก็คือเป็น
เรื่อง ครับ ครับ
รวบตึงมาแล้ว
ตัวกาแฟใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มาใส่กาแฟเอ่อ
ค่ะ
อ่า
ใส่น้ำแข็งเสิร์ฟวันนี้เลยครับ
ครับความพิเศษของของกาแฟแก้วนี้คืออะไรครับคุณบิ๊ก
เอสเปรสโซ่เย็นจริงๆเป็นเป็นกาแฟที่เป็นลักษณะของประเพณีบ้านเราโบราณโบราณที่ต่างประเทศไม่มีเอสเปรสโซ่เย็นแน่นอนนะครับเอสเปรสโซ่เย็นในนิยามบ้านเราเบื้องต้นนะครับจริงปีนี้มีการแข่งขันเอสเปรสโซ่เย็นเพื่อนิยามหานิยามที่ถูกต้องหานิยามที่
อืม ครับ อืม มันต่างกันกับอเมริกาโน่อเมริกามันคือกาแฟดำที่เย็นไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับเอสเปรสโซ่เย็นเนี่ยจะมาจากการทำเอสเปรสโซ่จากเครื่อง espresso machine นะครับแล้วก็ผสมนมตั้งแต่ประมาณ
ครับ
สอง ชนิดขึ้นไปเป็นนิยามเบื้องต้นที่เราพยายามพยายามสร้างบรรทัดฐานหรือมาตรฐานร่วมกันอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ในนี้ก็จะเป็นกาแฟแล้วก็นม
อืม อืม ครับ อ่า
ค่ะ
อาจจะมีรสชาติหวานหน่อยไม่รู้คุณวู้ดดี้จะชอบทานหรือเปล่า
พอได้พอได้
ลองดูแล้วกันนะครับ
ครับ
ขออนุญาตเสิร์ฟเลยแล้วกันนะครับ
เอสเปรสโซ่นี่มีใส่นมได้เหรอครับ
เอ่อเป็นเอสเปรสโซ่เย็นครับชื่อชื่อมันอาจจะดูไม่
ครับ
make sense นะครับ
ซึ่งต่างประเทศไม่มี
ไม่มี
โอเค
มีแต่บ้านเรา
ใช่
อันนี้
ไงเอสเปรส
ใน
Thailand
โซ่เย็นเอ
บ้านเรา
อ
เขาถึงบอกว่า Thailand only ไงอันนี้
Thailand only แน่นอน
Thailand only จริงๆ
ใช่
เราชอบบ้านเราก็เพราะอย่างเงี้ยมันมีแบบอะไรไทยๆแบบเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
ที่มันจะไม่มีเหมือนที่อื่น
คือหลายๆท่านบอกว่าเอสเปรสโซ่เย็นมันควรจะเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตเล็กๆใส่กับน้ำแข็งหรือเปล่าอะไรครับแต่ถ้าเป็นบ้านเรามันกลายเป็นแบบนี้ไปอะไรครับ
หอมมาก แล้วงานจัดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงอะคะ
อ่ะเดี๋ยวน้อง
ถาม
ค่ะก็งาน
นุ่นเลยครับ
คุณนุ่น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
Thailand Coffee Fest ครับ
ก็คืองานเกิดขึ้นวันที่
อืม
ยี่สิบสามถึง
ดูดีอะ
ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ ก็ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
จ้ะ อืม
นะคะ ก็จัดโดยสมาคมกาแฟพิเศษไทยค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าสมาคมกาแฟพิเศษไทยเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะ ส่งเสริมอุตสาหกรรมกาแฟไทยก็อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือมาเปิดโลกนิดนึงว่ากาแฟเอสเปรสโซ่เย็นเนี่ยมันเป็น ที่หนึ่งเลยเนาะคือประเทศไทยประเทศเดียวเลยนะที่มี
อืม
เดี๋ยวที่เรากำลังพูดถึงไฮไลท์เอสเปรสโซ่เย็นเนี่ยไม่มีที่ไหนในโลก
แบบนี้ ใช่
ไม่มีสิ
อ่าไม่มีแน่นอนครับ
แล้วเวลาเวลาเราจะอธิบายให้เขาฟังเราจะพูดว่าอะไรดีว่ามันคือ
ใช่ ก็ไทยสไตล์
Coffee Thai style coffee with milk
ไทยสไตล์ coffee
Thai style coffee with milk
อ่า
ใช่
แล้วถ้าเราไปต่างประเทศเราสั่งว่า iced espresso เราจะโดนหัวเราะ
อ๋อ รู้แล้วรสชาตินี้ <laughs> มันโคตรไทยเลยรสชาติเนี้ยมันเป็น very Thai
ใช่ครับ
เออสวัสดีจ้าเมืองไทย
ใช่
อื
แต่ว่าอย่างนี้เรา
เดี๋ยวก่อน
ม
happy นะเราชอบ
อันนี้เนี่
ใช่ครับ
แบบนี้
ยอันนี้จะเป็นหวานไหมฮะอันนี้
อะไรนะครับ
อันนี้จะใส่น้ำตาลเยอะไหมฮะ
จะมีจะมีทั้งเอ่อนมข้นหวานนะครับแล้วก็นมสดเลยครับ
ค่ะ
ใช้คำว่ากาแฟเย็นได้ไหมอันเนี้ย
ได้ครับ
ได้
เออ
กาแฟ
ได้
ได้
กี่ช็อตนะคะอัน
ครับ
ได้
นี้กาแฟกี่ช็อต
จริงจะจะค่อนข้างแน่นครับคือเข้มจัด
double shot
นี่ไง
จ้านสองช็อตขึ้นไป
แต่ถามนิดหน่อย
สองช็อต
ครับ
เฮ้ยเราได้ไอเดีย ในโลกไม่มีรสนี้เลยนี่
ใช่ครับผม
ไม่มี
อ้น
ก็ไปสิ
เราไป export กันไหม
เออ
ฝากรายการนิดนึงเราจะไปรู้
โอ๊ยไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไป
นี่เป็นรสชาติที่คุณส้มอ่ะโปรดิวเซอร์เราเนี่ย
ชอบเลยเหรอฮะ
เขาติดมากตั้งแต่เราคบกันเป็นวัยรุ่นจนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่มีรส
เขาก็ยังอย่างนี้
พวกสไตล์บ้านสไตล์บ้านไร่
เออ
สไตล์อ่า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 เขาเรียกอะไรนะมีหลายทุกยี่ห้อมีหมด
อ่า
ค่ะ
อืม
ทุกยี่ห้อมีหมดแล้ว
ใช่ครับถ้า
ใช่ไหม
ใช่
ไปตามคาเฟ่บ้านเราทุกวันนี้จะมีเอสเปรสโซ่เย็น
อเมซอนมีหมดไง
มีหมด
มีมี
แบบนี้แต่ไม่เคยมีใครให้
ใช่ครับ
ใช่
นิยาม
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดย้อนกลับมาเนี่ยค่ะอันนี้เราดึงออกมาเป็นไฮไลท์ว่าเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย
สักที อืม
แต่ซึ่งถ้าเกิดมองว่าเรื่องของกาแฟจริงๆมันเป็นศาสตร์และศิลป์เนาะ
จริง
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างสมาคมเนี่ยก็คือตั้งใจที่จะพัฒนาส่งเสริมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นในงานนี้ก็เหมือนกันในงานนี้เราก็จะมีตั้งแต่ส่วนที่เป็นเกี่ยวกับเกษตรกร
ครับ อืม
นั่นคือสารกาแฟดิบหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะว่ากาแฟก่อนคั่วมันหน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเรามีจัดประกวดกาแฟเรามีจัดเกี่ยวกับยิ่งใครที่อยากแบบเป็นผู้ประกอบการ
ครับ ครับ อืม
เป็นผู้ประกอบการเงี้ยค่ะอยากจะมาเปิดร้านหรืออะไร
ๆได้เลย
ครับ
เงี้ยต้องรีบมานะคะ
ทอมมี่มาทำเมนูอะไรครับวันนี้
ครับอ่าวันนี้เรามาดริปกาแฟ
ครับ
ให้ได้ชิมกันนะฮะ
ครับเราเราขอทราบประวัติทอมมี่นิดนึงได้ไหมครับก่อนมาทำกาแฟนี่คือยังไง
ครับ
แอบจะจะทราบประวัติ
อ๋อ
ทีมงาน
เขาทำไมล่ะ
ทีมงานถามไงคุณแอร์เราก็อยากจะ
อ๋อครับผม
ไม่ใช่ทีมงานแล้วล่ะ
ทีมงานอ่ะอ่ะเชิญครับ
เอ่อโอ้โหเล่ายังไงดีฮะ
ครับ
ผมทำสามอาชีพแล้วกันครับเป็นช่างภาพพิธีกรแล้วก็บาริสต้าครับผม
ครับ อ๋อโอเค
ทำไมคุณทอมมี่ดูดีมากเลยนะคะ
ครับผม
ครับ
ดีจริงๆ
เพราะว่าทีมงานกระซิบบอกว่าช่วงกาแฟพี่วู้ดดี้จะมีงานดีเกิดขึ้นหรอ
อ่า
งานดีงานกาแฟอ๋อเข้าใจแล้วเชิญเลยครับ
คุณทอมมี่ก็ดีพร้อมๆกับงานเลย
ครับผม
ต้องทำอะไรบ้างครับอันนี้
ครับผมก็แรกเริ่มนะฮะเราต้องใช้กาแฟที่เหมาะกับการทำรูปแบบของ
ครับ
filter coffee ก่อนก็คือจะเป็นกาแฟที่มีการคั่วอ่อนนะฮะนี่สามารถดูได้ตรงนี้
ครับ
คั่วอ่อน
นะฮะ ใช่ครับคั่วอ่อนกว่าปกติสีมันจะอ่อนกว่าที่เราเห็น
อืม
ครับ
ตามร้านทั่วไป
ครับ
อ่าแล้วก็จะไม่มีน้ำมันเลื่อมๆ
จ้ะ
อืม
เคลือบอยู่ที่เมล็ด
โอ้โอ้เนี่ย
อืม
อ่าครับผมตัวนี้ฮะก็จะดึงรสชาติของเขามาได้เต็มที่แล้วก็รูปแบบการชงแบบดริปเนี่ยก็เป็นรูปแบบที่เรียบง่าย
ครับ อืม
ในการชงที่สุดเดี๋ยวผมขออนุญาตบดกาแฟก่อนแล้ว
ครับ ครับ
หมดเลยค่ะคุณทอมมี่อยากทำอะไรทำเลยนะคะ
กันนะฮะ
ครับ แต่ในในงานนี้ก็จะมีหลายๆบูธหลายๆโซน
ใช่ค่ะ
เออมีโซนอะไรบ้าง
ใช่ไหมฮะ
ซึ่งก็มีตั้งแต่ที่บอกว่าตั้งแต่ต้นน้ำเนาะมีตั้งแต่การ
นะคะ
ครับ
มีที่ให้เกษตรกรมานำเสนอกาแฟตัวเองด้วยนะคะแล้วก็พวกใครอยากจะเป็นโรงคั่วเปิด
จ้ะ
ครับ
ร้านหรืออะไรค่ะแม้กระทั่งเปิดร้านอยู่หรือกำลังอยากจะเปิดร้านเนี่ยควรจะมา
ครับ ครับ
แล้วยังมีคาเฟ่วิลเลจก็คือเนี่ยไอ
อืม
ครับ
ไอไอแบบอย่างนี้หรือแม้กระทั่งแบบนั้น
ครับ
นะคะลักษณะการชงทุกแบบ
มีหมด
ใครไปงานนี้กลับบ้านอาจจะตาค้างนอนไม่หลับนิดนึง
มีหมด
เนี่ยหัวใจเต้นแรงนิดนึง
เพราะว่าชิมกาแฟกันตลอดวัน
อ่าแต่อันนี้จริงอันนี้จริง
แต่มีความน่ารักคือต้นกาแฟของพ่อด้วยใช่ไหมคะที่ตรงนั้นคืออะไรคะ
ใช่ครับจะเป็นจะเป็นเหมือนเป็นไฮไลท์เป็นธีมของงานปีนี้ครับก็คือเราจะพูดถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงนะครับที่ที่ได้
ค่ะ ค่ะ
เป็นท่านที่สนับสนุนให้เอ่อชาวเขาหรือผู้เกษตรกรในที่สูงครับเปลี่ยนจากการปลูกฝิ่น
นี่นี่นี่
มาปลูกกาแฟ
มาปลูกใช่ครับ
ให้ให้ให้ดูนี่นิดนึงนะครับคุณอ้นครับเมื่อกี้ที่บดแล้วเนี่ยเนี่ย
อ๋อ ครับ เป็นอย่างนี้
นี่ครับเป็นแบบนี้
เราไปทำอะไรต่อครับทอมมี่
ครับเสร็จแล้วครับคือมันเป็นวิธีการชงที่เรียบง่ายมากครับก็คือมันคือนำน้ำร้อน
เอาเข้าปาก
โหกลิ่นหอม
ผ่านผงกาแฟ
กลิ่นหอมมาก
ผ่านกระดาษกรองฟิลเตอร์อีกทีก็ออกมาเป็นกาแฟ
ใช่ครับ
อยากให้ในจอนี่มีระบบแบบได้สัมผัส
ให้ทาน
เออ
กลิ่นนะเพราะว่ามัน
อนาคตต้องมีอนาคตต้องมี
วันนี้จะได้กลิ่นผลไม้แวบๆด้วยนะฮะ
ใช่ครับนี่
นี่ไง
อืม
เป็นกาแฟจากเกษตรกรบ้านเราครับ
ครับ
ครับผม
ยี่สิบสามถึงยี่สิบหกกุมภาเนาะโอ้
ไร่ป่าเมี่ยงครับ
ที่ศูนย์สิริกิติ์ครับผม
สามวันแล้วด้วย ค่ะ มองคุณกี่ทีคุณก็เหมือนคุณสแตมนะคะ
โอเค
อ๋อเหรอครับขอบคุณ
คุณเหมือนคุณสแตมนะ
เออไม่
ครับ
บ้างหันไปมองเออเหมือนจัง
ไม่จากด้านจากด้านนี้เหมือนสแตมมองไปทางอ้นนี่ครับนี่ดีด้านข้างเนี่ยเหมือนมากเหมือนสแตม
ครับ ครับ เหมือนโอ้โหครับ
บางมุมเหมือนคุณบอยไตรตอนผอมด้วยค่ะ
บอลไดตอนผอมครับ
อืมหอมอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
คุณทอมมี่
โอ้โหคอมมี่หอมมากเลยอืม Thailand Coffee Fest สองพันสิบเจ็ด
ดิฉัน happy กับ
จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ครับ
เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Thailand Coffee Fest นั่นเองว้าว
เหลือช็อตเดียวได้ไหมกาแฟเหลือช็อตเดียวได้ไหม
ได้ครับลดได้แต่บ้านเราต้องเข้มข้นหวานมัน
เข้มไปหน่อยเหรอคะ
นี่สามารถขับรถได้ไปถึงเชียงรายเลยนะ ไม่สลับกับใครเลยค่ะคนเดียวปัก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 
คือกาแฟมันมันค่อนข้างจะห
อร่อย
นา
ขอบคุณมากครับ
เข้ม
เข้มนี้เนี่ย
แต่แต่นี่คือรสใหม่ที่เราทราบกันแล้วว่าเรียกว่าเป็นรสเอสเปรสโซ่เย็น
มีความสุขเลย
ภาษาอังกฤษเราเราเราใช้คำว่าอะไรดีเวลา
ไอซ์เอสเปรสโซ่มะ
ส่วนใหญ่แล้วแต่
ไม่ครับ
ไม่ได้หรอ
no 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 no
ประเทศ
จริงๆจริงตอนนี้เราพยายามจะชูคำว่าเอสเย็นเลยครับ
ใช่ค่ะ
เอสเย็น
ใช่ครับถ้าถ้าเกิดลองไปตามคาเฟ่หรือว่าร้านกาแฟทุกวันนี้เราจะเจอเมนูนี้อยู่ตลอด
อ่ะสมมติผมเจอเพื่อนจากต่างประเทศเขาถามเราจะบอกเขาเป็นรสอะไรอ่ะ
เออเป็นรสเข้มข้น
เป็น
ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าอะไรดี
หวานมันแล้วกันครับ
เรียกไทยสไตล์ก่อนก็ได้ค่ะ
ต้องไทยสไตล์
Thai style
อย่างพวกที่ฮาวายหรือประเทศอื่นๆที่เขาแบบพวกฝรั่งที่มาแล้วเขาติดใจอย่างเงี้ยเขาก็เอาไปกลับไปทำเป็นเมนูบ้านเขาเหมือนกัน
ก่อนเนาะ
เขาเรียกว่าอะไร Thai coffee นะ Thai style
Thai style
Thai Style Coffee
ไม่
coffee
ใช่ครับ
ถ้าเราเรียกเหมือนไอซ์คาปูชิโน่ไอซ์ลาเต้ไม่ได้เหรอไอซ์เอสเปรสโซ่แต่จะโดนหัวเราะใช่ไหม
ใช่ครับถ้าถ้าเกิดไปมองนั้นฝรั่งเขาจะไม่เข้าใจละ
อ๋อ
ฝรั่งเขาจะนึกว่าเป็น
อาจจะเป็น Thai Ice Coffee เหรออ้น
อ่าใช่
อ่า
ใช่ไหม Thai Ice Coffee T T I C อะไรติ๊กเรียกว่าติ๊ก
อะไรเงี้ยครับ
แต่ฮะ
T I C ทิกทิกทิกเช้านี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาชงแล้วก็มา
ครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ทำให้เราชิม
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะค
เดี๋ยว
ครับ
ขอบคุณมาก
ะขอบคุณ
จะว่าไปตาตึง
ครับ
ค่ะ
กันนิดหน่อยแน่นอนที่งานนี้นะครับคุณผู้ชม
ขอบคุณครับ